สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด พรรคกล้าเอาด้วย หนุนแก้กฎหมายม. 272 ยกเลิกอำนาจสว เลือกนายกรัฐมนตรี ยันไม่ใช่ด้อยค่าสว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook ของพรรคกล้า เผยแพร่ข้อความของนายกรณ์ จาติกวณิช หัวหน้าพรรคกล้า แสดงความคิดเห็นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ห้ามสว เลือกนายกรัฐมนตรี โดยระบุว่าสนับสนุนแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสว ตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่าของรัฐสภาชุดนี้ มีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายครั้ง แต่แก้ไขสำเร็จแค่เรื่องของนักการเมืองคือระบบเลือกตั้ง ส่วนประเด็นที่ทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยกลับทำไม่สำเร็จ เพราะข้อเสนอเป็นไปได้ยาก ไปพ่วงไปปนไปแถมอยู่กับเรื่องอื่น จนสุดท้ายถูกตีตกไปตามๆกัน แนวทางที่เป็นไปได้มากที่สุดเพื่อแก้ไขความขัดแย้งคือการล็อกเป้าแก้มาตราเดียว ไม่มีมาตราอื่นมาแถม คือมาตรา 272 ห้ามสว เลือกนายกรัฐมนตรี หากทุกฝ่ายต่างให้เกียรติกัน ไม่ด้อยค่าหน้าที่ของวุฒิสภา เพียงแค่ขอให้รัฐธรรมนูญของไทย ยืนอยู่บนหลักประชาธิปไตยมากขึ้น จะทำให้สวทำหน้าที่ได้อย่างภาคภูมิ ให้รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเข้ามาทำหน้าที่อย่างสง่างาม การให้สวมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในทางบริหาร เพราะหากอาศัยเสียงสวเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ไม่ได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ทันทีที่เริ่มบริหารก็จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจทันที จึงเป็นเรื่องที่ไม่สอดคล้องทั้งหลัก ปฏิบัตินิยมและความเป็นประชาธิปไตย พรรคกล้าจึงขอประกาศร่วมสนับสนุนคณะผู้ริเริ่มแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 คณะบุคคลที่ประกอบด้วยนักวิชาการนักเคลื่อนไหวตัวแทนจากหลายพรรคการเมืองรวมถึงตัวแทนจากพรรคกล้าจับมือกับรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.รวบรวมรายชื่อประชาชนให้ได้ไม่น้อยกว่า 50,000 รายชื่อเดินหน้ายกเลิกอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรีภารกิจนี้ควรทำและมีความเป็นไปได้มากที่สุด ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองน้ำผึ้งหยดเดียวจากกรณีจะนะท้าทายต่อประยุทธ์จันทร์โอชา กรณีจะนะกำลังจะกลายเป็น หิน ลองทอง คมแหลมในการพิสูจน์ ทราบต่อความมั่นคง แข็งแกร่งของระบอบประยุทธ์ อย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน หากเห็นจากบรรยากาศการเสนอญัตติด่วน ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันพฤหัส ที่ผ่านมา ก็จะสัมผัสได้ ในการปรากฏขึ้นของสส จากพรรคพลังประชารัฐ จากพรรคภูมิใจไทย ประสานเข้ากับสสจากพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ แม้กระทั่งพรรคประชาธรรม ความละเอียดอ่อนเป็นอย่างยิ่ง คือเสียงขานรับจากพลังในพื้นที่ ที่มิได้จำกัดเฉพาะจากจะนะสงขลาเท่านั้น หากที่สำคัญเป็นอย่างสูง คือจากชุมชนมุสลิม นี่ จึงไม่ได้เป็นเพียงเสียงสะท้อนโดยตรงไปยังทิศทางการบริหารจัดการของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.เท่านั้น หากเท่ากับเป็นการ พุ่งตรงไปยังระบอบประยุทธ์ เป็นการกระหน่ำเข้าไป ยังแก่นกลาง ของความร่วมมือกันระหว่างกลุ่มทุน ทหาร และพรรคการเมืองบางพรรค เส้นทางของโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะ เป็นความต้องการโดยมูลฐานที่จะพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อความมั่งคั่งและยั่งยืน การต่อต้าน ของชาวจะนะ ก็มาจากปัญหาในทางเศรษฐกิจ กระนั้น หากศึกษาท่าทีไม่ว่าจะเป็นจากสอบต.ไม่ว่าจะมาจากรัฐบาล ได้มีส่วนอย่างสำคัญในการแปลเป็นปัญหาในทางการเมือง เห็นได้จาก การสมคบระหว่างนักการเมืองในพื้นที่ กับกลไก อำนาจรัฐ และกลุ่มทุนจากส่วนกลาง กีดกันและสร้าง ระบบประชาพิจารณ์ ที่จำกัดกรอบขอบเขต ให้เฉพาะพวกของตนเอง เมื่อชาวบ้านไม่พอใจและขยายการประท้วงเข้าสู่ส่วนกลาง ก็ใช้ มาตรการที่หลอกลวงในเบื้องต้นและมาตรการที่รุนแรงที่สุด การสลายและจับกุมเมื่อ 6 ธันวาคมคือจุดเริ่มของปัญหา รัฐบาลที่ยึดกุมแนวทางการทหาร นำการเมือง ปราบปรามจับกุมและยัดข้อหามากกว่าที่จะเจรจาประนีประนอมและทำความเข้าใจ คิดว่าเมื่อจัดการกับ 37 คนที่จะสามารถสยบชาวบ้านลงได้ แต่สถานการณ์หาได้เป็นไปตามเป้าหมายไม่เมื่อเกิดปฏิกิริยาขึ้น เป็นปฏิกิริยาจากชาวบ้านในพื้นที่ เป็นปฏิกิริยาจาก ชุมชนมุสลิมอย่างกว้างขวาง เป็นปฏิกิริยาจากผู้รักความเป็นธรรม นี่คือโจทย์อันแหลมคมเบื้องหน้าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุด วัดใจพลังประชารัฐถอยให้ประชาธิปัตย์ เสียงเตือนจากแกนนำพรรคประชาธิปัตย์หลายต่อหลายคน ดูเหมือนว่าจะแสดงความกังวลในทิศทางที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ว่าศึกเลือกตั้งซ่อมที่กำลังจะเกิดขึ้นใน2เขตเลือกตั้งทางภาคใต้ ในเร็วๆนี้ นั้นมีพรรคพลังประชารัฐจะเลือกไว้ไมตรี ด้วยการเปิดทางให้พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะเจ้าถิ่น ลงคนลงสมัครโดยไม่ส่งใครลงไปแข่งหรือไม่ นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เพื่อส่งเสียงเตือนไปยังเพื่อนพ้องชาวประชาธิปัตย์ด้วยกันเอง อย่างตรงไปตรงมาว่าด้วยเรื่องมารยาททางการเมืองระบุว่าการเลือกตั้งซ่อม ทั้งเขตที่ 1 ชุมพรและเขตที่ 6 สงขลาเพื่อความไม่ประมาทพวกเราชาวประชาธิปัตย์ต้องเตรียมพร้อมสู้ศึก ในครั้งนี้อย่างเต็มที่ อย่าหวังว่า จะมีพรรคการเมืองใดหลีกทางให้เพราะการเมืองในยุคนี้ไม่มีเรื่องของมารยาททางการเมืองเหมือนสมัยก่อนที่พรรคเจ้าของที่นั่งเดิมจะได้สิทธิ์การส่งผู้สมัครเพื่อรักษาที่นั่งเดิมไว้ โดยพรรคร่วมไม่ว่าที่นั่งเดิมจะอยู่ในซีกฝ่ายค้านหรือรัฐบาลพรรคร่วมของแต่ละฝ่ายจะหลีกทางให้ไม่ส่งผู้สมัครลงแข่งขัน ส่วนใหญ่จะสู้กันระหว่างตัวแทนของ พรรคร่วมฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อวัดคะแนนนิยมกัน ในการเลือกตั้งซ่อมเขต 3 นครศรีธรรมราชที่ผ่านมา ก็มีบทเรียนให้เห็นแล้วว่า มีการอ้างหลักประชาธิปไตยอยู่เหนือมารยาททางการเมืองมาแล้ว อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยสู้ต่อไปนะพวกเราชาวประชาธิปัตย์ลูกพระแม่ธรณีบีบมวยผม ปัญหาระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐที่อาจเกิดเป็นประเด็นรอบใหม่นั้นสืบเนื่องมาจากนายถาวรเสนเนียมพ้นจากสสสงขลา และ ชุมพลจุลไสย พ้นจากสสชุมพร ภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัย ให้พ้นสภาพการเป็นสสเมื่อ 7 ธันวาคม ที่ผ่านมาจึงทำให้มีการเลือกตั้งซ่อม ขณะที่พรรคพลังประชารัฐเองล่าสุด ก็ไม่มีความชัดเจนว่า จะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง ซ่อมทั้งสองเขต หรือไม่เพราะยังไม่มีการเคาะออกมาอย่างเป็นทางการแต่ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐเองก็ไม่เคยถอยให้กับประชาธิปัตย์ในทุกการเลือกตั้งซ่อมสส จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องมารยาททางการเมืองตามมาหลายครั้งหลายครา และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อมีที่ว่างด้วยกันถึง2ที่นั่งสส ทั้งที่ชุมพรและสงขลาจึงทำให้พรรคพลังประชารัฐถูกจับตามองอย่างหนักว่า จะเห็นแก่ความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหรือจะเลือกสะสมแต้มสส เข้าพรรค เป็นการวัดพลังฝีมือของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐชิมลางก่อนวันเปิดศึกสนามใหญ่